วันนี้สองตายายเขามาเจอกันเด้อเนี่ย
ที่ว่าไม่ใช่ไม่ให้ตีอะไรกลัว
อีกคนหนึ่งนั่งกินหมาก อีกคนหนึ่งนั่งกิน มะม่วงทั้งม่วงทั้งหมาก ยายนี่ ยายเคี่ยวหมากอะไรไหมยาย ยาย เคี่ยวหมากอะไร ยายเขางอนนะนี่ เขาไม่ได้กิน ไม่ได้ถอนมายาย
เมายังไม่สางเลยยายอ่ะ
เออ ไปไหนมาคะยาย
เที่ยวป่า
เที่ยวป่ายายบอกไปเที่ยวป่ามา ยายนี่นั่งทำอะไรนั่งกินแต่หมากกินแต่พลูโอ้ยาย
อืม
ดูยายกินมะม่วง ติดอะไรติดปากนั่นนะ
ติดอะไรติดปากนะ
เออ
เย้
ยายนี่ <laughs> เอ๊ยยายนี่ โอ้
ครับ
มะม่วงนี้ ขาก ยาย
อ่า
ยายนี่ก็กินแต่มะม่วงนี่
ม่วง
อร่อย
อร่อย
อร่อยไหมยาย
อร่อยอร่อยยาย
หวยออกอะไรยาย
เอาหอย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 
หวยออกอะไร
นี่ใส่เตรียเออ
ใช่เถอะ
เฮ้ย
วันนี้ยายเขามานั่งกินหมากกินมะม่วงกันเด้อนี่เด้อเด้อ
หนักจีวรดุกคือ
มาคือเอ็งคือกล้วยมานะ
ถ่ายคลิปถ่ายเฟซกูตะไร
โอ้ยร้อนนะ
ยายร้อนลุกขึ้นเต้นเลยเดี๋ยวหนูจะเปิดเพลงให้เต้น
เนี่ย แต่
เดี๋ยวเหมือนเมื่อคืนนี่
ปวดเอว
ปวดเอว
ติดต่อ
ติ๊บติ๊บ
จะเอ็มจะออนนะ
ยายทำไมกินแต่หมากกินแต่พลูแท้ฮะ
จะเอ็มจะอจะอ่านนอนจะนอน อร่อยอร่อยน้อง
อร่อยอร่อยกินหมากกินพลูอันนี้ก็กินมะม่วง อันนั้นก็กินแต่พลูกินหมากทั้งวัน วิธีชาวบ้าน ชาวบ้านก็เหนื่อยเนาะยายเนาะกินแต่หมากกินแต่พลูนี้ งานการไม่ทำ <laughs> แก่แล้วงานการไม่ทำนั่งกินแต่หมากกินแต่พลู แล้วก็
Nhỏ
ก็เหงาอ่อน
nhỏ rạng luôn.
ยายบอกกินมะม่วงนะหวานหวาน
ไปจากเกม
หวานหลับตา
<laughs>
น้ำดอกไม้
คือ กูงานอ่ะเงยเงยเงยไปเงยเขาเงา
เบาๆให้ยายคุยกัน
เลย โอ้ไอ้พ่อป่วยโคโมกนั่งอ่ะ
ไหลปืดอันนี้
ฮะ
เนี่ย
ไอ้ก็พูดอะไร
วัยรุ่นสองสาวนั่งคุยกันอีกคนหนึ่งนั่งกินหมากนี่นั่งกินแต่หมากกินแต่พลู อีกคนหนึ่งก็กินแต่มะม่วง ว่างจากเว้นหมากแล้วก็กินมะม่วงดิบ
เอ้ยเปรี้ยว
ไม่หวานบ่
เปรี้ยว
เนี่ยวัยรุ่นดูเขาใส่กิ๊บก่อนดิยายเนาะน่ะยายทางนี้กิ๊บทางนี้สีแดงอีกทางหนึ่งน่ะวัยรุ่นน่ะ <laughs> วัยรุ่นนะ ดูยายนี่โอ้แต่ยายนี่เขา smart อัตตาดเด้อดูใส่ทองเนี่ย <laughs> เอาทองบ่ <laughs> ยาย ทองกิโลเท่าไหร่
คือสองบาทโอ้
กิโล2 บาท
ยายเอาอะไรไปรูดเอา
มองแล้วอ้าก็ไม่นะ
ไม่ได้ย่องไหม
นี่ยายบอกจะไปกินน้ำ
กินน้ำก่อน
นนนน
แค่แหละ
นน <laughs> ยายขี้เกียจลุกดู ได้อะไรโต
อุ้ย ปะไอ้โต๊ะ นี่ก็ดาวเท่ามันมาให้
วิถีชาวบ้าน บ้านเราสุขกายสบายใจ ชาวบ้านมาเจอกันอีกคนหนึ่งมาจากป่าบ่ยาย ขี้เกียจลุกเดินคานไปกินน้ำคิดเอา อีกคนหนึ่งวิธีชาวบ้านนั่งกินหมาก กินหมากกินพลู สุขกายสบายใจเนาะยายเนาะ เราไม่ต้องทำอะไรแล้ว รุ่นนี้แล้วน่ะถือหมากมากินแล้ว ยายไหนดูหมากมีอะไรบ้างกระตาหมากยายน่ะ เปิดกระตาหมากมา <laughs> ยายนั้นมีกระตาหมากของยายน่ะนะกระตาหมากของยาย มาจากป่ามีพลู
คือมันก็รังข้าง
พลู
จะพลัดเอียพลัดเพล
เลย
นะกระตาหมาก
มันก็ข้างเลยอัน
วิธีชาวบ้านวิธีกินหมากของชาวบ้าน
ติปันออนโย
มันก็ข้างเลยบุญคำเลยว่ะ
ดิ้งน้ำของแม่นุ่น15 บาท
ไหนแค่ไหน15 บาท น่ะยาย หมากนี่คือสมบัติ ล้ำเลิศแล้วนะยายโชว์หน่อยสมบัติล้ำเลิศยายน่ะน่ะ
15 บาท
น่ะ15 บาทวิถีชาวบ้าน อันนี้เป็นสมบัติล้ำค่าอันนั้น
10 บาท
10 บาท
10 บาท
อังเด
อันรักกูจะอ้าง10 บาท
โอ
ในตอน้นั้น
ดูอ่ะ
ปั้นโต๊ะ
คนแก่แล้วทำอะไรได้ลูกหลานอยู่กรุงเทพก็ส่งเงินมาให้หน่อยเด้อนี่ มาก็อันละ15 บาทอันละ10 บาท อร่อยไหมคะยาย
เรียอร่อยไหมยาย
อร่อยมากเลยเนาะ
อร่อยมากเลยพ่ออะแดง ออบอบ
<laughs> พ่อ
จากปังจากปัง
ยาย
จะหวยแล้ว
เออ
เขาก็ปังทุกมาไม่ปังเขา
โอ้ยแม่แรงหกแม่แรง
เออไฟงอง
เดี๋ยวยายเอาหมาก แค่นี้แหละยาย ยายไปก่อนเด้อ
ค่ะ คุณนอนอะไรนำโรเลย